แต่ก่อนบ่ทันมีรถเฮ็ดงานเฮ็ดงานได้เงินเดือนละหมื่นสี่หมื่นห้าบอกเลย มีเงินซื้อทองใส่สี่ห้าบาท มีเงินซื้อวอกซื้อแหวนใส่พอมีรถแล้วเนาะโอ้ย หาเงินได้เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นบอกเลยบ่พอออกรถมาเนาะมีแต่ค่าใส่จ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดบอกผู้ใดสอนก็บ่ฟัง ออกรถมาสิไหวบ่ละล่ะโพสเฟซบุ๊กด่าเขาหุ่นตัวโอ้ย เจ้าสิมายากกับชีวิตข่อยเฮ็ดหยังเจ้าเอาชีวิตตัวเองให้มันรอดพุ่นตัวเขาเจ้าบอกเขาเจ้าสอนด้วยความฮักด้วยความเป็นห่วง แต่เพิ่นคิดว่าเขาเจ้าอิสากูหรือเปล่าวะเขาย่านกูได้ดีกว่าเขาเจ้าเขาเจ้าแท้ๆเลย เพิ่นว่าโอ้โหยพอออกรถมาอีหลีสิเว้าสู่ฟังเฮ็ดงานได้เดือนละสามสี่หมื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงินบ่พอใช้สิ้นปีโบนัสออกเนาะโอ้โหยได้เห็นแค่ตัวเลขบ่เคยได้ใส่เลยพ่อแม่พี่น้อง ประกันก็มาค่างวดก็มาพรบภาษีก็มาเช็คระยะนี่บ่เข้าศูนย์นี่บ่สองสามพันมีแต่ปีแรกพ่อแม่พี่น้อง ปีแรกสองสามพันปีสองปีสามแม่มึงเอ้ยเทื่อละเจ็ดแปดพันพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเขาสิหาเงินท่านแม่นบ่โอ้โหยใส่ชีวิตนี่บ่จากเคยซื้อเสื้อผ้านี่บ่ตัวละสองสามพันซุมื้อนี่ซื้อเสื้อผ้านี่บ่ปีหนึ่งซื้อเทื่อเดียวพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลือใส่แต่เสื้อผ้าบริษัทแจกพ่อแม่พี่น้อง ใส่แต่ชุดฟอร์มบริษัทบริษัทผู้ที่เขาเนาะ